ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Smart Money นะคะ ในช่วงนี้เราจะมามั่งคั่งด้วยความรู้กันค่ะ เหมาะสมสำหรับทุกท่านที่ดำเนินธุรกิจ SME เลยค่ะ ซึ่งตอนนี้ช่องทางในการค้าขายนะคะมีความหลากหลายมากขึ้น อย่างตอนนี้เองนะคะก็จะมีหลาย ๆ คนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ค่ะ ที่ใช้ช่องทางของการออนไลน์เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำธุรกิจนั่นเอง วันนี้เราเลยขออนุญาตเรียนเชิญ คุณณัฐวิทย์ผลวัฒนาสุขค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัท LNW Shop จำกัดมาคุยกับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกว่าคุณน้อยนะคะได้ค่ะคุณน้อยคะวันนี้เลยที่เชิญมาเนี่ยเพราะว่าคุณน้อยเองก็ดำเนินเว็บไซต์เป็นเจ้าของธุรกิจเว็บไซต์ชื่อว่าเทพช็อป
ครับผม ครับ
เว็บไซต์นี้เนี่ยช่วยในส่งเสริมเกี่ยวกับพวก SME แล้วก็ดูในเรื่องของระบบ e-commerce ได้เยอะเลย อย่างตอนนี้อยากจะขอเริ่มเลยค่ะว่า
ครับ
e-commerce ในมุมมองของคุณน้อยเองเนี่ยคิดว่าคืออะไรคะ
อีคอมเมิร์ซคือการนำเทคโนโลยีครับมาช่วยในการซื้อขายสินค้า
ค่ะ
ซึ่งพอนำเทคโนโลยีมาเนี่ยก็จะทำให้อะไรเนี่ยมันสะดวกง่ายขึ้น
อืม อืม
พอสะดวกง่ายขึ้นปุ๊บมันก็ทำให้เราเนี่ยแบบเริ่มต้นที่จะทำอะไร อย่างเช่นซื้อขายสินค้าได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ
อ๋อก็คือเป็นช่องทางที่อำนวยความสะดวกนั่นเอง
ครับ ใช่ครับ
ทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้นแล้วการเติบโตของธุรกิจเส้นนี้นะคะมองว่ามันมีการเติบโตไปในทิศทางไหนบ้างคะ
ครับ อืมจริงๆประเทศเราก็อาจจะเรียกว่าตามหลังประเทศ ต่างประเทศอยู่เยอะพอสมควรนะครับซึ่งถ้าเรามองเห็นต่างประเทศเนี่ยว่ามัน
ค่ะ
กำลังเติบโตไปในทิศทางใดนะครับประเทศไทยก็จะตามเส้นทางนั้นเหมือนกัน
ตามเยอะไหมคะคุณน้อย
จริงๆก็เรียกว่าหลายสิบปีเหมือนกันครับ
อ๋ออันนี้เรา
ครับแต่ว่าด้วยความที่เทคโนโลยีอะครับมันเริ่มที่จะทำให้ ระยะห่างระหว่างเรากับต่างประเทศเนี่ยมันสั้นลงเรื่อยๆ
อืม ค่อยๆกระเถิบเข้ามา
ใช่ครับใช่ครับ
จากเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะห่างกัน10ปีตอนนี้อาจจะเหลือสัก 5ปี
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
พอมีความหวังอยู่นะคะ <laughs> แล้วอุปสรรคในการที่เราทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านของอีคอมเมิร์ซเนี่ยนะคะเห็นอะไรบ้าง
<laughs> นิดนึงครับ ครับผม ก็ประเทศไทยน่าจะมีอุปสรรคตัวหนึ่งที่สำคัญมากเลยคือความเชื่อมั่นของลูกค้านะครับ
ค่ะ
คือลูกค้าไม่กล้าที่จะสั่งซื้อสินค้าบนโลกออนไลน์เพราะว่า มันมีความจำเป็นที่ต้องจ่ายเงินไปก่อนพอจ่ายเงินไปก่อนปุ๊บก็ไม่เชื่อว่าเราจะได้รับสินค้าจริงหรือเปล่าซึ่งนั่นเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งเลยครับ
อืม ค่ะ อ๋อก็คือความเชื่อมั่นในตัวของร้านค้านั่นเองแล้วเรามีวิธีการในการจัดการหรือว่าป้องกันความเชื่อมั่นตรงนี้อย่างไรบ้างอะคะคุณน้อย
ใช่ครับ คือมันจะมีวิธีการอยู่ตัวหนึ่งก็จะเรียกว่า escrow นะครับหมายถึงว่าเป็นระบบที่จะมีตัวกลางเข้ามาช่วยในการที่จะซื้อขายสินค้ากันด้วยการที่ว่าเราอย่างผมเองเนี่ยจะเปิดบริการที่ชื่อว่าเทพเพย์นะครับก็จะเป็นระบบรับชำระเงินที่เมื่อลูกค้าเนี่ยจะซื้อสินค้าใช่ไหมครับให้จ่ายเงินมาที่ผม
ค่ะ อืม ค่ะ อา อืม
แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เจ้าของร้าน ส่งสินค้าให้กับลูกค้าแล้วผมจะคืนเงินให้กับเจ้าของร้านซึ่งน่าจะทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ทันทีว่าเขาเวลาซื้อสินค้าเนี่ยเขาจะได้รับสินค้าแน่นอนเลย100%ครับ
อ๋อ ก็คือเหมือนเป็นที่พักเงินปลอดภัยมั่นใจทั้งฝั่งของลูกค้าเองแล้วก็ทางฝั่งของเจ้าของร้านเองว่าจะไม่โดนโกงทั้งสองฝั่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ระบบนี้เปิดมานานแล้วหรือยังคะ
กำลังจะเปิดในเร็วๆนี้เลยครับ
อ๋อ
ครับผม
ก็คือจะช่วยปิดความเสี่ยงตรงนี้ได้แล้วธุรกิจที่เราเห็นว่าที่จะมาเปิดเป็นลูกค้าของเทพช็อปเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ ครับผม
มีเป็นแบบไหนบ้างคะคุณน้อย
ก็มีหลากหลายประเภทเลยครับ
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นซะเยอะนะครับ
อืม
คนไทยก็อาจจะอยากจะซื้อเสื้อผ้าที่มันดูมีความแปลกแหวกแนวมากกว่าในห้างอะนะครับก็ต้องหันมาซื้อในออนไลน์ครับ
อ๋อแสดงว่ากลุ่มลูกค้าที่เป็น target เป้าของเราในการทำเว็บไซต์เนี่ยเป็นผู้หญิงเหรอคะ
ครับผม ใช่ครับส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงครับ60กว่าเปอร์เซ็นต์ครับผม
อ๋อแล้วอย่างนี้ปีนี้กับปีที่ผ่านมามีความแตกต่างกันไหมคะหรือว่ายังคงที่เป็นเรื่องของเสื้อผ้าเหมือนเดิม
ก็ยังอยู่เป็นเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับแต่ว่าเทคโนโลยีก็จะเริ่มขยับขึ้นมานิดนึงแล้วก็แทนที่ส่วนอื่นๆไปครับ
อืม สัดส่วนเริ่มมีการปรับนะคะแล้วในส่วนของ
ใช่ครับ
e-commerce กับการสนับสนุน SME ไทยเราแล้วคะคุณน้อยมองว่าตรงนี้เนี่ยสนับสนุนกันยังไงคะ
อีคอมเมิร์ซกับไทยก็จะช่วยให้แน่นอนอีคอมเมิร์ซมันช่วยทุกประเทศอยู่แล้วนะครับซึ่งในประเทศไทยเองเนี่ยก็อาจจะทำให้คนเริ่มมา
ค่ะ ค่ะ
ใช้อินเทอร์เน็ตแล้วก็ซื้อสินค้าผ่านอินเทอร์เน็ตมากขึ้น
อืม
โดยที่มันจะช่วยให้ประเทศเราเนี่ยสามารถที่จะ แข่งขันกับต่างประเทศได้ง่ายขึ้น
เสริมสร้างความสามารถทางด้านการแข่งขันนั่นเอง
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านเองอะคะมัน
ครับ
สามารถส่งเสริมในเรื่องของขีดความสามารถตรงนี้ได้มากน้อยแค่ไหนคะ
อ่า คือส่งเสริมแน่นอนครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะเริ่มไปด้วยกันคือพออีคอมเมิร์ซมาเนี่ยระบบต่างๆที่จะช่วยอำนวยความสะดวกอย่างเช่นระบบขนส่งระบบการเงินระบบอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายเนี่ยนะครับมันก็จะเริ่มโตไปด้วยกันพอโตไปด้วยกันปุ๊บความที่มันจะต้องยุ่งยากหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะหายไปครับ
ค่ะ อืม อ๋อช่วยลดแต่เพิ่มความสะดวกสบายนั่นเอง
ใช่ครับใช่
และในส่วนของธุรกิจอีคอมเมิร์ซเองอย่างในฐานะที่คุณน้อยเป็นผู้บริหารบริษัทด้วยอะค่ะมองว่าอยากได้รับการสนับสนุนส่วนไหนบ้างคะทั้งจากภาครัฐและก็เอกชน
ครับผม สำหรับภาครัฐนะครับผมคิดว่าจริงๆตอนนี้เจ้าของร้านน่าจะกลัวเรื่องภาษี
อืม
ซะมากเลยก็คือเนื่องจากว่าแต่ก่อนเขาเข้ามาขายในออนไลน์เขาก็รู้สึกว่าอาจจะยังไม่ได้ต้องเสียภาษี
ค่ะ ถูกตรวจสอบค่ะ
ครับ แล้วก็ก็เลยอยากจะให้ภาครัฐเนี่ยมา ให้ความรู้แล้วก็ให้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการเสียภาษีในการขายของออนไลน์มากขึ้นกว่านี้ครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการลดหย่อน
อืม
การเสียภาษีสำหรับการขายออนไลน์เพื่อจะผลักดันให้มันเติบโตขึ้นได้อย่างจริงแท้จริงครับ
ได้รับการสนับสนุนอย่างรอบด้านนั่นเอง
ครับผม
แล้วในส่วนของตอนนี้ที่ทางของเทพช็อปเองก็ได้มีการร่วมมือกันด้วยกับสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะหรือสพทอเนี่ยที่มีการพัฒนาเว็บไซต์ขึ้นมา อยากให้คุณน้อยช่วยเล่าถึงตัวโครงการนี้ให้ฟังหน่อยอะค่ะ
ก็สำหรับ thaiEmarket.com นะครับก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ทางสพทอเนี่ย ร่วมมือกับทางภาคเอกชนอย่างเช่นผมเนี่ยนะครับในการที่จะสร้างเว็บไซต์ที่เป็นตัวกลางในการซื้อขายสินค้ากันซึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
สำหรับ thaiEmarket.com ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่รวมร้านค้าที่น่าเชื่อถือนะครับเข้าไว้ด้วยกันทั้งหมดเลย
อืม ค่ะ
โดยที่ร้านค้านั้นจำเป็นจะต้อง จดทะเบียนพาณิชย์หรือจะต้องไม่มีเรื่องของการโกงเข้ามาเกี่ยวข้องเลยอย่างเงี้ยนะครับหรือว่า
อ๋อไม่เคยมีประวัติในการโกงเหรอคะ
ใช่ครับแล้วก็ใช้ระบบการรับชำระเงินโดยใช้ตัวกลางมาในการรับชำระเงินในร้านค้าครับผม
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโครงการที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือว่าเกิดขึ้นแล้วคะ
ใช่ครับ เกิดขึ้นแล้วครับเกิดขึ้นแล้วครับ
อ๋อแล้วเราได้ยินมาหลากหลายแล้วคำว่าเทพช็อปเทพช็อปแต่พูดถึงหลายรอบแล้ว
ครับ
อยากรู้แล้วค่ะว่าคำว่าเทพช็อปเนี่ยให้คุณน้อยแนะนำหน่อยค่ะว่าเป็นบริษัทยังไงทำธุรกิจอะไรบ้างคะ
ครับผมเทพช็อปก็เป็นเว็บไซต์ร้านค้าออนไลน์นะครับโดยที่เจ้าของร้านเนี่ยสามารถเข้ามาเปิดใช้บริการได้ฟรีเลย
ค่ะ อืม
โดยที่เราเนี่ยเน้นความง่ายสะดวกนะครับแล้วก็ถ้าเหมือนกับว่าถ้าคุณเล่น Facebook
ค่ะ
แชทไลน์กันเป็นคุณสามารถที่มาเปิดขายของบนโลกออนไลน์ได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีความรู้ด้านการเขียนโปรแกรมอะไรเลยคุณสามารถเอาสินค้ามาลงแล้วก็ขายสินค้าได้เงินเข้ากระเป๋าได้เลยครับซึ่งมันง่ายมากครับ
ค่ะ วิธี วิธีการนี่เหมือนเราเล่น Facebook เลยเหรอคะ
ใช่ครับคือถ้าคุณเล่น Facebook เป็นเล่น Facebook เป็นใช้อินเทอร์เน็ตได้เนี่ยครับคุณสามารถมีร้านค้าออนไลน์ได้เลย
ค่ะ อ๋อแล้วตอนที่เปิดบริษัทขึ้นมาคะจุดกำเนิดของการเกิดบริษัทเนี่ยเกิดจากอะไรคะ
ครับผม ก็ เรามองเห็นช่องทางมากกว่าครับเรามองเห็นช่องทางของที่
ค่ะ
อีคอมเมิร์ซมันกำลังจะโตคือหลายๆฝ่ายเชื่อมั่นว่าอีคอมเมิร์ซประเทศไทยเนี่ยมันกำลังจะเป็นเหมือนเป็นเส้นทางหลักละในการที่จะซื้อขายสินค้ากันในต่อไปในอนาคตนะครับซึ่งเราก็มองเห็นตรงนี้ซึ่ง
อืม อืม
ร้านค้าออนไลน์นะณขณะนั้นเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วนะครับคือยังใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการทำงานของอีคอมเมิร์ซได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพพอนะครับเราก็เลยเห็นช่องทางตรงนี้ก็เลยเริ่มทำเทพช็อปหรือ
อืม
LNW Shop ขึ้นมาครับ
อืมคำว่าไม่มีประสิทธิภาพเนี่ยขยายความหน่อยได้ไหมคะคุณน้อย
อย่างเช่นเคยซื้อของสินค้าตอน 3-4 ปีที่แล้วไหมครับเราอาจจะต้องเข้าไปในเว็บบอร์ดของร้านนั้นแล้วก็ถามว่าซื้อยังไงแล้วก็จ่ายเงินแล้วนะอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม ขอทราบวิธีการสั่งซื้อหน่อยค่ะ
ใช่ซึ่งมันเป็นลักษณะการซื้อขายผ่านกระทู้ซึ่งมันไม่ใช่อีคอมเมิร์ซเลยนะครับ
อ๋อ
ซึ่งจริงๆอีคอมเมิร์ซแล้วเนี่ยมันจะต้องเป็นลักษณะที่เป็นระบบทุกอย่างมันจะต้องสามารถติดตามแล้วก็เรียกดูได้ผ่าน อิเล็กทรอนิกส์ก็คือคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับก็คือจะต้องมีการสั่งซื้อผ่านตะกร้าสินค้านะครับมีการจ่ายเงินผ่านระบบรับชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งมันสามารถติดตามได้ตลอดทุกขั้นตอนครับแล้วก็
อ๋อ ค่ะ อืม ส่งของก็ tracking ได้
ใช่ครับใช่ครับคือไม่เหมือนกับการแบบซื้อขายกันตัวตัวแล้วต่อไปครับผม
อ๋อ อันนี้เปิดมาประมาณกี่ปีแล้วนะคะ
3 ปีกว่าๆเกือบ4 ปีแล้วครับ
3 ปีนี้ได้เจอปัญหาอะไรบ้างคะตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนนี้ปัญหาแตกต่างกันบ้างไหมคะ
ก็ปัญหายัง ยังคล้ายๆเดิมนะครับก็คือ
ค่ะ
ทุกคนเริ่มอยากจะมีร้านค้าของตัวเองนะแต่ว่ายังมีความสามารถในการที่จะขายของไม่พอนะครับก็คืออาจจะต้องโทรเข้ามาถามว่าตรงนี้เนี่ยจะสามารถขายได้อย่างไรเราจะเอาสินค้าอะไรมาลงอะไรเงี้ยครับคือเป็นเรื่องของความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการขายของมากกว่าครับ
อืม อืม อืม
ซึ่งก็ยังเป็นอยู่ครับผมก็ยังเป็นอยู่
แล้ว ความรู้ความเข้าใจในการขายของค่ะคุณน้อยหมายถึงว่าสินค้าแต่ละประเภท
ครับผม ครับ
ก็จะมีวิธีการในการขายต่างกันเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ยังไงบ้างคะคุณน้อย
สินค้าเสื้อผ้ากับสินค้าเทคโนโลยีก็คงต่างกันนะครับเสื้อผ้าสำหรับคนซื้ออาจจะ ต้องมีความเข้าใจมากมากกว่า สินค้าไอทีนะครับเพราะว่า
อ๋อ
ผู้หญิงอาจจะต้องโทรมาถามว่าอันนี้มันเป็นอย่างนี้เสื้อผ้าจีบนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยครับซึ่งมันมีความละเอียดอ่อนของตัว
อ๋อ สินค้า
สินค้าอยู่ครับซึ่งมันก็จะไม่เหมือนกันในแต่ละเทคโนโลยีในแต่ละสาขาครับผม
อ๋อ ก็คือรายละเอียดของสินค้าที่จะใช้ลงในเว็บเนี่ยถ้าเกิดสมมติเราบอกอย่างครบถ้วนเข้าใจในกลุ่มลูกค้า
ใช่ครับ
ก็จะสามารถทำให้สินค้านั้นถูกขายได้คล่องมากขึ้น
ใช่ครับซึ่งก็ยังเป็น
อ๋อ
ซึ่งเรามองว่าเจ้าของร้านที่
ค่ะ
ต่อไปที่จะสามารถอยู่ได้ในอนาคตเนี่ยนะครับหมายถึงว่าจะสามารถแข่งขันกับ รายใหญ่ๆได้เนี่ยก็
อืม
จะต้องมีความเชี่ยวชาญในด้านสินค้า
อืม
แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในด้านการบริการ ครับผม
การบริการเหรอคะ
การบริการ ในการขายหรือในการติดหลังการขายก็แล้วแต่ครับผมซึ่งถ้าเขามีความเชี่ยวชาญตรงนี้ก็คือรู้ว่าสินค้าของเขาเป็นอย่างไร
ค่ะ
นะครับ เขาบริการดูแลลูกค้าดีนะครับเท่านี้เองเขาจะสามารถสู้กับรายใหญ่ๆได้ซึ่งต่อไป เรื่องอื่นๆสิ่งอื่นๆเนี่ยครับ ทางผู้ให้บริการต่างๆก็จะเป็นคนดูแลให้อย่างเช่นเทพช็อปเองก็จะมีระบบต่างๆที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้เขา
ค่ะ
ที่จะขายของได้ง่ายขึ้นเขาเองเนี่ยมีแค่ต้องรู้สินค้าว่าสินค้าของเขาที่จะขายคืออะไรครับผมแล้วก็ดูแลลูกค้าครับผม
อ๋อ การบริการลูกค้านี่สำคัญเลยนะคะคุณน้อยได้เคยเจอปัญหานี้กับทางกลุ่มลูกค้าที่เข้ามาบ้างไหมคะว่าเขามีปัญหาในเรื่องของการบริการยังไงบ้าง
ใช่ครับ ก็มีนะครับมีนะครับคือลูกค้าเนี่ยโทรมาถามกับเทพช็อปนะครับว่า
ค่ะ
สินค้ายังไม่ได้รับหรือ โทรมาถามว่าสินค้าได้รับแล้วไม่เหมือนกับที่เขียนไว้ในเว็บนะครับก็เราอาจจะต้องชี้แจงไปว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ขายสินค้านั้นโดยตรงก็
ค่ะ อืม
เราจะเป็นช่วยเป็นตัวกลางประสานงานให้ระหว่างเจ้าของร้านกับลูกค้านะครับซึ่งก็ยังมีอยู่ทุกๆทุกทุกๆวันนะครับว่าลูกค้าจะโทรมาถามแบบเนี้ยครับ
ก็คือยังเกิดความเข้าใจผิดกันอยู่ว่าทางเทพช็อปเนี่ยเป็นแหล่งบริการที่ขายสินค้าโดยตรงซึ่งจริงไม่ใช่
ใช่ครับ ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่
รับหน้าที่เป็นตัวกลางคอยรวบรวมสินค้าให้นั่นเอง
ใช่ครับ ครับผม
แล้วในส่วนของข้อมูลสินค้าล่ะคะคุณน้อย
ครับผม
อันนี้แต่เข้าใจเองว่ารายละเอียดอย่างของเสื้อผ้าเนี่ยก็ต้องลงให้เยอะ
ใช่ครับ
แล้วตัวหน้าตาบางครั้งเราเข้าใจว่าเว็บไซต์เนี่ยมันมีรายละเอียดที่มันลงได้เรามีข้อจำกัดตรงนี้ไหมคะว่ามันจะลงได้น้อยมากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับเทพช็อปเองนี่เราให้บริการ แบบฟรีแบบไม่มีจำกัดเลยครับคือเจ้าของร้านสามารถลงสินค้าได้กี่พันชิ้นกี่หมื่นชิ้นก็ได้ซึ่งตอนนี้ก็มีร้านค้าที่ลงเป็นหมื่นๆชิ้นอยู่นะครับ
อื ม อ๋อ
แล้วก็ไม่จำกัดพื้นที่เลยไม่จำกัดพื้นที่ในการขายสินค้าไม่จำกัดอะไรเลยครับผมก็คือสามารถเข้ามาเริ่มต้นใช้ร้านค้าออนไลน์ของเราได้ฟรีเลยครับ
ฟรีเลยไม่มีข้อจำกัดด้วย
ใช่ครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้แผนธุรกิจของเทพช็อปเหรอคะมองไหมคะว่าอีก3-5ปีหน้าเราจะเติบโตยังไงแล้วเราจะหาแหล่งรายได้ในการเติบโตมาจากไหนอะคะ
จริงๆแล้วรายได้ของเทพช็อปจะเป็นบริการเสริมนะครับที่สำหรับว่าเจ้าของร้านที่อยากจะเพิ่มระบบที่อำนวยความสะดวกที่มากขึ้นกว่าปกตินะครับก็จะอาจจะมีค่าบริการเช่นอยากจะจด
ค่ะ อืม
domain name เป็น domain name ของตัวเองอย่างนี้เป็นต้นนะครับสำหรับอีก 3-4 ปีข้างหน้าที่เรามองไว้เนี่ยเทพช็อปจะเป็นผู้ให้บริการที่ครบวงจร
อ๋อ ค่ะ
ทุกอย่างเลยก็คืออย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับว่าแค่มีความรู้ทางด้านการ ขายแล้วก็รู้จักสินค้าตัวเองดีพอคุณก็สามารถที่จะขายสินค้าบนออนไลน์ได้แล้วนอกนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
อืม โอ้โฮได้รับความไว้วางใจเลยนะคะจากเทพช็อปเดี๋ยวเราดูแลให้เอง
ครับผม ครับใช่ครับ
มาถึงชีวิตของคุณน้อยบ้างค่ะขออนุญาตหน่อยแล้วกันนะคะ
อ้าวครับ
จากเมื่อ3ปีที่แล้วจนมาถึงปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมคะในส่วนของชีวิตของคุณน้อยเอง
ก็เปลี่ยนแปลงไหมก็อาจจะไม่เปลี่ยนแปลงมากนะครับเพราะว่าผมเองก็ยังเป็นตัวของผมอยู่ก็คือยังใช้ชีวิตมีความสนุก
ค่ะ
กับการทำงานซึ่ง
อืม
ผมและก็ทีมงานทุกคนเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันหมด
ค่ะ
เลยทำให้การทำงานนั้นมันเต็มไปด้วยแบบความสนุกสนานนะครับก็คือเวลาเราดูแลลูกค้าเองเนี่ยเราก็จะไม่ได้รู้สึกถึงว่าเป็นลูกค้าหรือเป็น
อืม ค่ะ
ผู้ให้บริการนะครับเราจะดูแลลักษณะเป็นเหมือนเพื่อนกันมากกว่าคุยกัน
อืม
คอยตอบคำถามทุกอย่างที่เกี่ยวกับ ที่เขาสงสัย คือบางครั้งก็สงสัยไม่ได้เกี่ยวกับร้านค้าออนไลน์เลย ก็โทรมาถามก็คุยกันก็จะเป็นอย่างนั้นซะเยอะครับผม ซึ่ง
อ๋อ
ก็ทำให้ ผมมีความสุขแล้วก็สนิทกับลูกค้าด้วยครับ
ความสนิท อืม อืมแล้วก่อนหน้านี้ไม่แน่ใจว่าทำงานอะไรมาก่อนคะก่อนจะมาเปิดบริษัท
อ๋อไม่เลยครับผมจบจากเกษตรศาสตร์นะครับวิศวคอม
อืมแล้วก็ตรงมานี่เลย
ครับผมแล้วก็มาเปิดบริษัทเลยครับ
แล้วอย่างนี้แสดงว่าชีวิตจากวัยเรียนก้าวเข้ามาเป็นเจ้าของบริษัทเองเลยนะคะมีการปรับตัวยังไงบ้างคะ
การปรับตัวนะครับ จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าผมอาจจะไม่ได้ปรับตัวมากนัก
ค่ะ
ก็คือหลังจากทำโปรเจกต์การทำงานก็จะลักษณะคล้ายๆกันเลยครับ
อืม
แต่ว่าการทำงานของบริษัทเองเนี่ย
ค่ะ
ช่วงแรกๆอาจจะคล้ายเพราะว่าเราทำกันอยู่ไม่กี่คน
อ
3-4 คนืนะครับทำเริ่มต้นทำกันไปเรื่อยๆแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมีทีมงานขึ้นมามากขึ้นพอมีทีมงานปุ๊บก็เริ่มมีเรื่องมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาครับก็ทำให้เราต้องจัดการดูแลแล้วก็สร้างระบบอะไรที่มัน
ม
ทำให้มันโตไปได้ครับ
แล้วหลักในการบริหารงานล่ะคะคุณน้อยใช้หลักอะไรบ้างที่เป็น แก่นหลักในเรื่องของการทำให้ธุรกิจเดินหน้าไป
ก็สำหรับภายใน
ค่ะ
องค์กรเองก็จะลักษณะ โดยเป็นความเป็นพี่น้องกันมากกว่านะครับคือเราจะไม่ทำงานแบบเจ้านายกับลูกน้องอะไรเงี้ยครับก็คือมีอะไรก็คุยกันทุกเรื่องแล้วก็พยายามช่วยในทุกๆด้านที่เขาจะสามารถที่จะเป็นไปได้คือถ้าเขามีความสุขที่จะไปทำงานอย่างอื่นเราก็จะช่วยสนับสนุนเขาอยู่ดีครับผม
อืม อืม
ซึ่งมันเป็นวัฒนธรรมที่เราพยายามสร้างกันอยู่ส่วนภายนอกก็คือเรากับภายสายตาของเจ้าของร้านหรือลูกค้าของเทพช็อปเองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คือเราก็พยายามทำให้เรารู้สึก เข้าถึงได้มากที่สุดหมายถึงว่าเขาสามารถคุยกับเราได้เขาสามารถ
อืม
สอบถามทุกอย่างได้แล้วก็เขาสามารถเสนอแนะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยปรับปรุงพัฒนาต่อไปได้ครับ
ถามถึงปัญหาหน่อยค่ะ3ปีที่ผ่านมาปัญหาไหนที่ถือว่าหนักที่สุดแล้วก็ก้าวข้ามผ่านมาได้ยากที่สุดบ้างคะคุณน้อย
ถ้ายากที่สุดอาจจะไม่ถึงกับยากที่สุดนะครับหมายถึงว่าผมเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีซะเยอะนะครับซึ่งอาจจะไม่เห็นว่ามันอาจจะมากที่สุดแต่ว่าอาจจะมีบ้างนะครับที่แบบว่า
ค่ะ
เป็นปัญหาทางด้านเทคนิคเช่นเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยล่มหมายถึงว่าไม่สามารถให้บริการต่อได้ในช่วงเวลาระยะเวลาหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ซึ่งทำให้เกิด แรงปะทะกับลูกค้าเนี่ยมากเลยคือลูกค้าเองก็แบบว่าทำไมถึงล่มอะไรอย่างนี้แล้วเราจะขายของได้ยังไงใช่ครับแล้วก็จะแบบว่าทำให้เรารู้สึก
อ๋อ ปัญหานี้มันเกิดมาได้ยังไง
เริ่มท้อแท้ว่าแบบว่าแต่ว่าเราก็พยายามที่จะแก้ไขให้อย่างได้รวดเร็วที่สุดนะครับ
ค่ะ ท้อแท้เลยเหรอคะ
<laughs> ช่วงนั้นก็จะแบบว่า
<chuckles>
คือไม่ได้ถึงกับท้อแท้นะครับหมายถึงว่าก็จะ มีลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่รู้สึกแย่นะครับก็แน่นอนว่า ร้านค้าเขาโดนปิดไปยังขายของไม่ได้นะครับแต่จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เข้าใจแล้วก็เห็นใจว่ามันเป็นไปได้ที่เซิร์ฟเวอร์บางทีฮาร์ดแวร์เนี่ยเราไม่สามารถไปควบคุมมันได้ตลอดเวลานะครับมันอาจจะมีพังบ้างอาจมีอะไรเงี้ยครับก็จะช่วย
ค่ะ อืม
เหมือนเห็นใจแล้วก็ช่วยให้กำลังใจเราซึ่งก็ทำให้เราแบบมีความรู้สึกที่ดีเหมือนกันครับ
ทำธุรกิจกับอีคอมเมิร์ซนะคะส่วนใหญ่แล้วมันจะต้องเกี่ยวกับเรื่องของความเร็วด้วยไหมคะ
ใช่ครับ
การปรับเปลี่ยนไปเรามีวิธีการในการพัฒนาตัวเองยังไงบ้างอะคะคุณน้อย
ก็เราเน้นเรื่องของการหาความรู้ใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆตลอดนะครับก็คือจะ
ค่ะ
มีคนกลุ่มหนึ่งในทีมงานเนี่ยนะครับที่จะดูแลสอดส่องตลอดว่าต่อไปเนี่ยเทคโนโลยีของเราเนี่ยมันจะก้าวไปทางไหนแล้วก็ตามให้ทันครับผมเราก็นำมาใช้ในการปรับปรุงตัวผลิตภัณฑ์ของเราเองหรือว่าจริงๆแล้วเราอาจจะสามารถดูได้จากผู้ให้บริการที่เป็นคู่แข่งของเราด้วยนะครับว่าเขาทางนั้นเนี่ยเขากำลังจะไปทางไหนกำลังจะเดินไปทางไหนใช้เทคโนโลยีอะไรใหม่ๆมาบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ อืม ก็คือสำรวจทั้งตัวเองแล้วก็สำรวจทั้งคู่แข่งรอบๆด้วยจะได้ปรับตัวได้
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
คำถามสุดท้ายแล้วค่ะคุณน้อยสำหรับปีนี้แต่เข้าใจว่ามีหลายๆท่านที่มีความต้องการเนี่ยจะเปิดร้านค้าเป็นของตัวเองละ
ครับผม ครับ
ขอคำแนะนำให้กับพวกเขาหน่อยค่ะ
ครับก็ เริ่มต้นได้เลยครับจริงๆแล้วด้วยความที่เราอยู่ในยุคนี้แล้วอินเทอร์เน็ตทุกอย่างคอมพิวเตอร์มือถือก็สามารถขายของได้แล้วคือมันพร้อมทุกอย่างแล้วเหลือแต่แรงของเราที่เราจะต้อง
ค่ะ อืม อืม
มีความรู้สึกที่จะลงไปทำจริงๆนะครับเริ่มสร้างครับแล้วก็เริ่มที่จะขายของออนไลน์ครับผมมันง่ายมากครับ
เริ่มซะ อืม <laughs> ได้เลยค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณน้อยมากๆเลยนะคะสำหรับการมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้
ครับ ได้ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ทุกท่านนะคะที่มีความฝันอยากจะมีร้านค้าเป็นของตัวเองค่ะสำหรับจุดเริ่มต้นนะคะตอนนี้สำคัญเลยคือต้องเริ่มทำเริ่มสร้างด้วยตัวเองนะคะช่องทางของการทำอีคอมเมิร์ซก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะทำให้ความฝันของพวกเราประสบความสำเร็จได้ขอเอาใจช่วยทุกๆท่านให้ทำตามความฝันได้สำเร็จนะคะสำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะทุกท่านสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้นะคะทั้งทางเว็บไซต์ของ Money Channel YouTube หรือว่าติดตามข่าวสารในทาง Facebook ของ Money Channel ค่ะวันนี้ดิฉันวรวรรณ ตินราและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ